สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พบกับพุทธคุณพระเครื่อง อีกครั้งหนึ่งก็วันนี้เอาพระสมเด็จ ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ครับอันนี้เป็น พระสมเด็จเปลวเพลิงนะครับของหลวงพ่อพรหมถาวโร วัดช่องแคนะครับ ก็นี่เป็นพระสมเด็จที่สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เป็นสมเด็จอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เคยเอา สมเด็จรุ่นห้ามหาเมตตา นะครับแล้วก็มีรุ่น หลังตรายางนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็ลอง ไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ สำหรับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น สมเด็จเปลวเพลิงนะครับเนาะ ที่ว่าเรียกว่าสมเด็จเปลวเพลิงก็เนื่องจากว่า เป็นลักษณะของพระพุทธรูปนะครับที่มี เปลวเพลิงอยู่รอบๆพระวรกายนะครับหรือว่า รอบๆตัวของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับเนาะ ก็จะมีรอบๆตรงนี้นะครับ ก็พุทธลักษณะก็จะเป็นลักษณะของ การที่พระพุทธเจ้านะครับนั่งขัดสมาธินะครับเนาะ อยู่ในอยู่บนบัลลังก์นะครับอยู่บนฐานนะครับ แล้วก็ ฐานนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนกับ ฐานสิงห์นะครับเนาะแต่ว่าเป็นฐานสิงห์สามชั้นนะครับเนาะ ให้มีชั้นล่างสุดนะครับเหมือนเป็นขาโต๊ะ โต๊ะขาที่เป็นโต๊ะสิงห์นะครับโต๊ะขาสิงห์สองชั้นสามชั้นนะครับแล้วก็มี ฐานเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ ก็ประดับไปด้วยลวดลายนะครับผมเข้าใจว่ามองว่าออกว่าประมาณนั้นนะครับเนาะ แล้วก็ตรงด้านรอบๆพระวรกายหรือว่าร่างกายของพระพุทธเจ้าก็จะมี เปลวเพลิงอยู่นะครับ ในความเป็นจริงก็อาจจะไม่ใช่ เปลวเพลิงจริงๆนะครับเนาะ เพราะว่า ก็คงจะมีความร้อนนะถ้าเกิดเกิดเป็นเปลวเพลิงนะครับแต่ว่า ในตามพุทธลักษณะของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเขาบอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีฉัพพรรณรังสีนะครับเนาะก็มีรังสี หกประการนะครับชะชะก็คือหกนะครับ ชะภาษาบาลีคือหก มีรังสีหก หกสีนะครับรอบร่างกายพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ก็เข้าใจว่าน่านี่น่าจะหมายถึง รัศมีหรือว่ารังสีของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับนะแต่ว่า ก็ออกมาเป็นเหมือนกับ เป็นริ้วเหมือนกับเปลวเพลิงนั่นเองนะครับคงจะไม่ใช่เปลวเพลิงสีแดงฉานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็นลักษณะของ พุทธลักษณะนะลักษณะของพระพุทธเจ้า ที่ มีแสงออกนะครับก็คือถ้าเป็นภาษาวิทยาศาสตร์บ้านเราก็จะเรียกว่า แสงออร่านั่นเองนะครับเนาะ ก็จะออกมารอบๆกายพระพุทธเจ้าแบบนี้นะครับ ก็สำหรับสมเด็จองค์นี้ก็จะมีลักษณะก็จะมีพระพุทธรูปนะครับนั่งอยู่ ในฐานอย่างที่ว่าไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในซุ้ม ครอบแก้วแบบนี้นะครับ ก็ด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกัน โอเคด้านหลังก็จะมี เป็นยันนะครับเนาะ ยันที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปนะครับ เหมือนรูปองค์พระนะครับเนาะถ้าไล่ อักขระจากด้านบนลงมาล่างนะครับก็จะ อ่านได้ดังนี้นะครับเนาะก็จะมีตัว นะ แล้วก็นี่เป็นโมนะครับเนาะนะโม นี่คือพุท ธาแล้วก็ ยะนะครับเป็นเหมือนองค์พระนะครับ แล้วก็สำหรับฐาน ก็จะมีตัวมะ อะแล้วก็อุนะครับเนาะขออภัยครับ ถาดล้ม <laughs> ก็จะมีตัวมะตัวอะตัวอุนะครับ ก็ถัดมานะครับ สักครู่นะครับขออนุญาตปรับไฟนิดนึงอ่าโอเคมีมะมีอะมีอุแล้วนะครับเนาะ โอเคปรับไฟอีกนิดนึงครับ ต่อไปตัวนี้เป็นพุทธ สังมินะครับ แล้วก็ต่อมานี่เป็นนะมะพะทะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของสมเด็จ เปลวเพลิงของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนะ ก็องค์นี้ก็จะมี มีตำหนิอยู่นะครับตรงด้าน ซ้ายมือนะครับขององค์พระหรือว่าขวามือของเรานะครับ ก็จะมีรอยบินนะครับอยู่ตรงนี้นะครับรอยหักอยู่ นะครับ ตามประวัติของการจัดสร้างก็คือ สร้างปี สองพันสิบหก นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็ จัดสร้างโดย พระภิกษุนะครับพระภิกษุของวัดอุดมรังสีนะครับเนาะเขตหนองแขมกรุงเทพนะครับมาขออนุญาต หลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับในการจัดสร้างนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแจก คณะผ้าป่านะครับซึ่งคณะผ้าป่านี้ก็มาจาก จังหวัดปราจีนบุรีนะครับปราจีนบุรีกรุงเทพมหานครมาถวายที่ วัดอุดมรังสีนะครับซึ่งพระภิกษุวัดอุดมรังสีก็เลย มาขออนุญาตหลวงพ่อพรหมจัดสร้างพระ สมเด็จ นะองค์นี้นะครับเนาะเพื่อที่จะเอาไปแจกจ่าย จำนวนการสร้างก็ทั้งหมด หนึ่งหมื่น องค์นะครับเนาะ แต่ว่าที่เห็นในตลาดหรือว่า ตามแผงพระอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างหายากพอสมควรนะครับสมเด็จรุ่นนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าไปอยู่ทางจังหวัดปราจีนบุรีซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เราลองมาส่องดู เนื้อหากันสักนิดนึงนะครับเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพระพุทธรูปนะครับ ที่นั่งขัดสมาธิอยู่นะครับเป็นทรง ปางสมาธินะครับ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง ปางสมาธิ นะครับ ออกจะสีเหลืองๆนะครับลักษณะของเนื้อพระนะครับ จะสีเหลืองๆ ครับจุดที่แตกดูสองข้างในเนื้อกันจุดๆที่มัน ที่องค์พระแตกๆกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะครับสมเด็จรุ่นนี้นะครับ ความนิยมก็อาจจะ สู้รุ่นห้ามหาเมตตาปืนแตก หรือว่าหลังกายางอะไรเงี้ยก็อาจจะ สนนราคาเนี่ยอาจจะราคาจะสู้รุ่นที่กล่าวมาไม่ได้นะครับแต่ว่า ในเรื่องของการหายากเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรนะครับเนาะ ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับวันนี้มาทักทายทุกท่านด้วย คลิปนี้กันนะครับเดี๋ยว ถ้ามี พระเครื่องดีๆเดี๋ยวนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอีกนะครับวันนี้ก็ มาทักทายทุกท่านพอหายคิดถึงกันนะครับหอมปากหอมคอนะครับเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะได้เวลาประมาณนี้นะครับก็ ก็คงจะต้องขออนุญาตจากลาทุกท่านไปด้วย พระสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นเปลวเพลิงนี้นะครับเนาะ ขอขออำนาจ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ปกปักรักษาภิบาลคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ มีความสุขเจริญมั่นคงร่ำรวยเฮงๆกัน ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ